สวัสดีปี้น้องอาวอา วันนี้มีเวลาก็เลยปามาแอ่วหาปู่ยางคำแหกำเจ้า มาติดตามชีวิตหลังจากเป็นร่างทรง มันเป็นอย่างใดเกิดขึ้นพ่อง
ถ้ามีคนมารักษา
อืม อืมๆ
ก็คือบัดเดี๋ยวเนี่ยคือเจ๊ามาเนี่ยตอนเช้าเราลุกมากิจวัตรประจำวันก็คือลุกมาก็ต้อง
อา
สวดมนต์ก่อน
อา
สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยก็ต้องหยาดน้ำอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาเผี้ยวหอให้ปู่
อืม อืม
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังให้น้องกุมารเปลี่ยนน้ำให้ปู่อย่าทำคือคำเหมือนกับ
อืม อืม
ของขึ้นเซ่นขึ้นถวายอย่างเงี้ยกะปกติประจำวันแล้วหลังจากนั้นใช่
อืมๆๆ เป็นประจำวันไปเลยเนาะ
หลังจากนั้นมา8 โมงปลาย9 โมงเปิ้นก็ทยอยกันมา
ค่ะเปิ้นก็มาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องตื่นกี่โมงอะตึงวันนี้นะ
เปิ้นก็จะมาของ ปกติ5
ตีห้า
เพราะว่าเราต้องทำวัดเช้าคือต้องสวดมนต์ทุกวัน
อ้อ ต้องสวดมนต์ก่อนแม่เจ้าทุกวันห้ามบ่พลาดบ่พลาดเลยเนาะ
ตอนเช้าแม่น <coughs> ต้องเตรียมตัวใช่ ต้องอาบน้ำส้มป่อยก่อนที่เราจะมาเป็นร่างให้ปู่
อืม อืม มันก็บ่ใช่ง่ายๆนะพี่พัดเนาะว่าใช้ชีวิตลำบาก
เออมันบ่ง่าย แม่นช่วงแรกๆนี่ก็อึดอัด
ก็บ่ต้องยอมรับอืม
ช่วงแรกๆนี่ก็อึดอัดว่าเออมัน เป็นคนที่ว่าบ่
อืม
<chuckles> มันอย่างที่น้องผู้หันน่ะ
อืม
เนี่ยแล้วพอเรามาอยู่อี้แล้วมันก็กลายไปแหมอย่างหนึ่ง
อืมแล้วมันต้องปฏิบัติแหมละเนาะคือมันต้องปฏิบัติอา
แม่นมันต้องปฏิบัติ สิ่งไหนที่มันที่เรากินบ่ได้ที่เรา
อืม
เตี้ยจากที่เราเคยกินเนี่ยมันก็จะเบื่อไปคนเดียวเหมือนมีความไม่อยากละอย่างประมาณเนี้ย
อืม อืมๆๆๆอืม เป็นอย่างอี้ไปแหมเมาะ
เจ้ามันต้องสัมผัส
เออ
มันถึงจะรู้
น่ะ ที่เป็นจะอี้มันกี่ปีแล้วคะเนี่ยจริงๆก็หลายปีแล้วนี่
เข้าปีที่ 3
เออเข้าปีที่ 3แล้วเนาะ
คือเดี๋ยวจะได้ทำพิธีเปลี่ยนขันไหว้ครูก็คือเดือน 9ทุกๆเดือนเดือน9เราจะมีพิธีเปลี่ยนขันไหว้ครู
อืม อืม อืม
แล้วก็เลี้ยงผีปู่ย่า
อืม
ผีปู่ย่านี่ก็คือเป็นผีบรรพบุรุษของครอบครัว
อืม อืมนั่นก็คือของพี่พัดนี่ก็คือเป็นบรรพบุรุษของป้อพี่พัดนี่เลยอันนี้น่ะอืม
พ่อแม่ ใช่ ใช่ เจ้าเป็นเปิ้นฮ้องว่าผีปู่ย่า
นี่ก็คือผีปู่ย่านี่แหละอ๋อนั่นน่ะ
เจ้าเจ้าแต่เปิ้นเป็นผีปู่ย่าที่เปิ้นมาในร่างที่ว่าเปิ้นเป็นหมอยาเปิ้นมายาคนมาเจ็บมาแหกคนที่เปิ้นบ่สบายเนี่ยที่เปิ้นเจ็บบ่รู้สาเหตุปวดเนื้อปวดตัวเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวเข่าเนี่ย
อืม อืมอืม อืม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  อืม เออ เออเออเป็นอย่างอั้น
เปิ้นมาเจ็ดไข้
อืม แรกเนี่ยอู้บ่ฮู้เรื่องแต่เนาะ
เออบ่รู้เรื่อง
<laughs> บ่ฮู้เรื่องปูนี่เหมือนจะมาแซวนะก็คือว่าบ่ฮู้เรื่องแต่นะ <laughs> เดี๋ยวถ้าปู่มาจะถามกันแล้วปู่อู้กันฮู้เรื่องหรือยังบัดเดี๋ยวนี้ไอ้เนาะไปถามจะเอี้ยนนี่
<laughs> แม่นๆๆ อืม แบบนี้
แบบอี้นะจ๊ะเนาะ
ค่ะแล้วก็ขันตั้ง12 บาท
อืม
แค่นั้น
เป็นอย่างอี้ก็
ขันตั้งของเปิ้นจริงๆแล้วแค่12 บาท
อืมอืม
คุณจะมาแยกได้แยกกระจ้าก็คือ12 บาทอันน่ะ
อืมน่ะจุดธูปใจธูปกี่ดอกคะเนี่ย
จุดธูป จะธูป 5 ดอกเจ้า
อ๋อนี่เป็นห้าดอกอืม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 
จุดธูปเจิญเจ้า น้ำมันงาที่ปู่เปิ้นทำเองกับสมุนไพรเนี่ย
อืม อืม
สมุนไพรหามาก็มีประมาณ 5-6 อย่าง7 อย่าง8 อย่างเนี่ยอย่างกะ
อืม ตำราโบราณแหละอ๋อ
เจ้าเป็นสมุนไพรจะใช้น้ำมันงา
อันกี่เดือนค่ะอันบ่มมันไว้อีน่ะ
อันนี้ประมาณเป็นเกือบ2 เดือนนะคะ
อืมอืมอืม
กว่าถึงจะเปิดออกมาได้นะจ๊ะแต่ได้เปิ้นจะพอของเปิ้นคนเดียวจะถ้ามันใจได้แล้วก็
เจ้า อืมอืม เป็นหูของป้าคนเดียวค่ะหมอ
เจ้าเปิ้นจะหุ้งของเปิ้นคนเดียวอีกอะน้ำมันตัวเนี้ยที่เปิ้นเอามาเจ็ด
รับมาเจ็ด เออเออเออเอ เปิ้นมาเจ็ดมาแหก
เจ้า มายามาเจ็ดไข่ก็ใจ๊ไข่ ก็ใจ๊เหรียญ เหรียญนี่ก็จะเป๋นเหรียญสมัยก่อน
เหรียญเนี่ย เหรียญนี่ก็หายากอยู่
จะหายากอยู่ อันนี้เปิ้นฮ้อง อันนี้เป๋นเหรียญหัวมด อันนี้เป๋นเหรียญหัวจุ๋ม เปิ้นก็จะเอาใส่ในไข่ เปิ้นก็เอามาเจ็ด เอามาแหก เหมือนกับว่าดูดเอาพิษ ดูดในพิษตี้มันความปวดอะ มันก็เป๋นความเจื้อแหมอย่างนึ่ง
แม่น แม่น แม่น
นั่งอู้กั๋นไปสักพัก ปี้พัดเปิ้นก็จะมีอาก๋านแล้ว แสดงว่าป้อปู่เปิ้นก่ำลังจะมาแล้ว
ปู่ โอ้ย ฮ้องมาแหมใหม่อะ สุมาเต๊อะเด้อปู่เด้อ
อ๋อ
ตะกี้มาแล้วปู่ออกไปแล้วอะ
เออ เอ้ก็มาถ่ายมาปลุกไปตี้หัวเข่า หัวเข่านี่นี่
<laughs> ก็เขาเจ็บหัวเข่าแล้วเนาะปู่เนาะ
เจ็บหัวเข่าน่ะ กูข้าหน้าหมดอะ
น่ะ ตี้มาหาปู่บ่อยมากเลย ทุกวัน ทุกวันเนี่ยนะ
เปิ้นฮ้องว่าคนเฒ่าละมา
เออ
แต่น้อยอ่อนหนุ่มนิ่มบ่ค่อยมา มาจะเป๋นคนเฒ่าตี้เปิ้นเจ็บหัวเข่า
เออ
แต่ไอเหรียญเนี่ยเปิ้นฮ้องมันเป๋นเหรียญตี้เปิ้นเอามาดูดพิษ ดูดความเจ็บความปวดเนาะ
เออ อันเนี้ยมันเป๋นตำราตี้ปู่ไปเฮียนมาตั้งมาปี๋ใดละ โอ้ แล้วปู่อายุเต้าใดบ่าเดี่ยวเนี่ย
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้โคไทยก็มา ถ้านับของภาษามนุษย์ก็ 100 ป๋าย ถ้านับภาษาผีก็หมดหลายร้อยปี๋แล้วก็
ก็ต้องเป๋นหลายร้อยปี๋แล้วเนาะ ของปู่นี่นะ แต่ถ้าเฮานับ
วันเวลาบ่าเดี่ยวมันเหมือนกั๋นเนาะ มันเหมือนกั๋นแต่ก่อนเนาะ
ถ้า 1 ปี๋ของเฮาแล้วมันกี่ปี๋ของปู่บ่าเดี่ยวน่ะ
โอ้ ถ้านับอีกก็
มันก็บ่ฮู้เนาะ
ฮู้เหมือนกั๋น ก็บ่เข้าใจ๋เหมือนกั๋น
แล้วแต่ก่อนน่ะ นี่ยังบ่เข้าสักเตื้อ อันนั้นเอาแม่ร่างน่ะไปเป๋นผีวอ ผีบ้า ผีวอ จะเป๋น 5 ปี๋
บ่ใจ้ใด บ่ใจ้ใด มันมีตี้มาตี้ไปหรอ ของจะอี้มันจะโดดเข้าใส่ยังมัดมันใจ๋ บ่ใจ้ว่าใค่ได้ใผก็โดดใส่ โดดใส่ ของอี้มัน เปิ้นฮ้องว่ามันต้องเป๋นบุญสัมพันธ์ และเป๋นเจ้ากรรมนายเวรตี้มันจะต้องมาทำกรรมทำเวรฮ่วมกั๋น และไม่ต้องมาใส่ฮ่วมกั๋น
เออ แล้วปู่ก็ได้ปะไอ้แม่ร่างนั่นเนาะ กว่าจะปะมันเนาะ
มีกับบุญกับบาปอะ ตี้เฮาจะเอาติดตั๋วไป เป๋นคน นี่หยังเถิงตุ๊กข์ นี่หยังเถิงยาก นี่หยังก็บ่เจริญ นี่หยังก็บ่ลุก นี่หยังก็อันนี้ เฮาย้อนบ่ได้ว่าจาติก่อนเฮาไปเยียะหยังมา เออ เฮาเถิงได้มาชดใช้กรรม แม่นก่อ
มันหื้อคำตอบบ่ได้
มันหื้อคำตอบบ่ได้ เพราะแต่ละคนระลึกชาติจะได้หรอ แล้วเฮาฮู้ก่อว่าเฮาแต่ก่อนเฮาเป๋นหยัง ก็น่ะ
นั่นน่ะ
แล้วเฮาจะฮู้ตอนตี้เฮาเป๋นมนุษย์อยู่ ณ ปัจจุบันนี่ เป๋นได้เฮาเถิงฮู้ว่า เยียะหยังก็บ่มีความสุข เยียะหยังอันนั้นก็นะ เปิ้นฮ้องว่าบาปบุญคุณโทษ ก็นั่นกะ ในเมื่อเฮามีบาป เฮาก็ต้องชดใช้กรรม กรรมตี้ใผก็แก้บ่ได้นอกจากตั๋วเฮา
น่ะ
ทำบุญ
ทำบุญนะเนาะ
จ๋ำเป๋นตี้ต้องทำกับห่มเหลือง ทำกับใผก็ได้
เออ เออ
บุญอยู่ตี้ตั๋วเฮา ตี้เฮาจะทำ จะทำหยังก็ได้ เฮาบ่เบียดเบียนเปิ้น เฮาบ่ เปิ้นฮ้องว่าทำด้วยจิตบริสุทธิ์ ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ทำไปเต๊อะ ทำได้หมด
เปิ้นตึงนับหมดเนาะ บัญชีนี่นับหมดเนาะ เยียะอย่างใดบัญชีนับหมดเนาะ ตังลุ่มปู้นนะ ถ้าเฮาต๋ายไปบัญชีนับหมด อันนี้ว่าตะวานี่มันไปอันเอาอันขนมหื้อไอ้น้อยนี่อี้นะ ก็นับไว้เนาะ นับไว้หมดอะอี้นะ
อันนั้น
เออ เป๋นจาอี้ เพราะฉะนั้นอยากทำบุญทำหยังทำคือด้วยใจ๋
ทำด้วยใจ๋ เฮาบ่ต้องไปหวังผลหยังทั้งนั้น ทำแค่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำแล้วเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนใผ ทำแล้วตั๋วเฮามีความสุข คนรอบข้างมีความสุข ก็ทำไปเต๊อะ
แปลว่าเนี่ยบุญ
อันนี้ก็บุญ
อันเนี้ยคือบุญ เออ นี่
หลังจากตี้ได้สนทนากับป้อปู่ยางคำ เฮาก็ได้มีความฮู้หลากหลายในโลกของวิญญาณเนาะ ในส่วนของโลกมนุษย์ เฮาก็พยายามทำบุญกั๋นต่อไปเจ้า